วันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม 2558 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 30 นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมชาเทรียมรอยัลเลคไปท่าอากาศยานนานาชาติกรุงย่างกุ้ง ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 777 ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงย่างกุ้งไปเมืองมะริด นางซานซานจีรัฐมนตรีด้านการคลังภาคย่างกุ้งอัครราชทูตและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เครื่องบินใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมง 30 นาทีถึงท่าอากาศยานเมืองมะริดในเวลา 9:30 นาทีทันตแพทย์จ่อซานรัฐมนตรีด้านคมนาคมภาคตะนาวศรีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปพระเจดีย์เต็งดอจีนายกวนประธานคณะกรรมการพระเจดีย์เต็งดอจีและคณะกรรมการพระเจดีย์เฝ้าทูลละอองพระบาท ทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดเยี่ยมและพระราชทานเงินบำรุงพระเจดีย์ทอดพระเนตรของสะสมภายในพิพิธภัณฑ์ที่ได้เก็บรวบรวมของโบราณซึ่งประชาชนนำมาถวายให้แก่วัดเช่นพระพุทธรูปธนบัตรถ้วยชาม ทรงพระดำเนินรอบพระเจดีย์เต็งดอจีท่ามกลางสายฝนพระเจดีย์แห่งนี้ตั้งอยู่บนเขาสามารถมองเห็นอ่าวมะริดและเมืองมะริด องค์พระเจดีย์เป็นศิลปะมอญตามประวัติศาสตร์พระเจดีย์เต็งดอจีสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2274 เมืองมะริดเดิมชื่อแต่ตองซึ่งเป็นภาษาตะนาวศรีแปลว่าที่ผูกม้า มีตำนานเล่าประกอบคล้ายเรื่องนาง 12 ใช้ชื่อนี้อยู่ราว 54 ปีมีความสูงเดิม 48 ฟุตและเส้นผ่าศูนย์กลาง 31 ฟุตภายหลังเมื่อเมืองมะริดตกเป็นของพม่าจึงบูรณปฏิสังขรณ์พระเจดีย์และขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นเป็นสูง 82 ฟุตเศษเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 ฟุต องค์พระเจดีย์ตอนล่างตั้งแต่ปลียอดลงมาประดับทองคำเปลวส่วนปลียอดขึ้นไปหุ้มด้วยทองคำน้ำหนักประมาณ 32 กิโลกรัมยอดฉัตรประดับด้วยอัญมณีมีค่ากว่า 3,000 ชิ้น ส่วนพระอุโบสถมีอายุมากกว่า 200 ปีบูรณะสมัยที่อังกฤษเข้ามาปกครองมีศิลปะแบบตะวันตกเข้ามาผสมผสานภายในประดิษฐานพระประธานขนาดใหญ่ส่วนด้านหลังมีพระไสยญาติหรือพระนอนห่มจีวรแบบไทยปลายพระบาทมีรูปพระศรีอานด้านหน้าสุดประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไลประทับห้อยพระบาทเป็นพระแบบไทยชาวเมืองมะริดเชื่อว่าหากได้สัมผัสที่พระบาทความเจ็บไข้จะหายได้ เพดานอุโบสถมีไม้แกะสลักเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา เมืองมะริดนี้ไทยปกครองอยู่นานพระพุทธรูปและสถาปัตยกรรมยังมีลักษณะเป็นแบบไทยอยู่บ้างเช่นเสาบัวแปดเหลี่ยมมีลายบัวหัวเสาจีวรเชื่อมติดองค์พระสังฆาติไม่ทำเป็นริ้วแบบพม่า จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมแกรนเจดพระราชทานพระราชวโรกาสให้ทันตแพทย์จ่อซานรัฐมนตรีด้านคมนาคมภาคตะนาวศรีถวายพระกระยาหารกลางวัน ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปวัดต่อเจ้าเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมมีพระสงฆ์และเณรรวม60รูปทรงนมัสการพระยานไหนดาเจ้าอาวาสและพระราชทานเงินบำรุงวัดแก่คณะกรรมการวัด เดิมพื้นที่วัดต่อเจ้าเป็นที่ประดิษฐานเจดีย์โปงเงียดซึ่งเรียกตามชื่อของภูเขาโปงเงียดที่เจดีย์ตั้งอยู่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2209 ต่อมาได้สถาปนาขึ้นเป็นวัดต่อเจ้ามีเจ้าอาวาสแล้ว 14 รูปเจ้าอาวาสรูปที่2เป็นคนไทย อุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระประธานซึ่งเป็นศิลปะผสมผสานระหว่างตะนาวศรีคือมีพระกันยาวถึงบ่าพระรัศมีแบบศิลปะอยุธยาพระพักแบบศิลปะนครศรีธรรมราชและจีวรจีบปลายกระจายออกแบบพม่า ในขณะที่พระพุทธรูปที่ประดิษฐานหน้าพระประธานเป็นศิลปะอยุธยาแต่งเติมแปลงเป็นพม่าเหลือแต่จีวรที่ยังคงรูปแบบอยุธยามีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ประดิษฐานด้านหลังพระประธานหน้าของอุโบสถมีศิลาจารึกซึ่งสันนิษฐานว่าสลักด้วยภาษาล้านนาโบราณหรือภาษาพม่าโบราณ พระวิหารประดิษฐานพระทิพวานาถอธุราชรังสีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ศิลปะแบบพม่าอายุ 118 ปีประดิษฐานบนฐานชุกชีไม้สักและมีซุ้มไม้สักที่มีความสวยงามวิจิตรบรรจงศิลปะแบบมันดาเลพระวิหารสร้างขึ้นในสมัยอาณานิคม ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินจากวัดต่อเจ้าไปวัดอาเช่เต็งตามประวัติศาสตร์ผู้สร้างวัดนี้คือพระบรมราชาที่2พระมหากษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยาสร้างราวปีพุทธศักราช 1917 มีอายุกว่า 640 ปีบูรณปฏิสังขรณ์มาแล้ว 5 ครั้ง ครั้งล่าสุดเมื่อปี 2556 พื้นที่รอบๆวัดเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนไทยในอดีตพระประธานในอุโบสถชื่ออาเช่เต็งสร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนกลางสร้างจากอิฐมอญศิลปะผสมผสานระหว่างตะนาวศรีอยุธยานครศรีธรรมราชและพม่า เพดานสลักไม้เป็นรูปนักลัทธิวิทยาธรเทวดาเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันชื่ออบาตะเป็นชาวเมืองมริดมีชื่อทางวิปัสสนา วัดและพระเจดีย์ต่างๆที่เมืองมริดซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะและพระราชทานเงินบำรุงศาสนสถานทำให้ได้เห็นถึงการผสมผสานงานด้านสถาปัตยกรรมประติมากรรมและความเจริญรุ่งเรืองในอดีตของเมืองมริดเมืองท่าสำคัญฝั่งทะเลอันดามันเป็นเส้นทางติดต่อค้าขายทางทะเลของพ่อค้าชาวเปอร์เซียยุโรปอินเดียไทยและจีนปัจจุบันรัฐบาลเมียนมายังเห็นถึงศักยภาพที่จะพัฒนาต่อไปให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม พระมหากษัตริย์สมัยอยุธยาได้ยกทัพมาตีเมืองตะนาวศรีได้สำเร็จและได้ก่อตั้งชุมชนที่เป็นที่ตั้งของเมืองมะริดในปัจจุบันขึ้นในปีพุทธศักราช 2076 เพื่อเป็นจุดผ่านการค้าที่ออกไปยังด้านทะเลอันดามัน อิทธิพลของกรุงศรีอยุธยาเพิ่มสูงขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเชื่อกันว่าวัดหลายแห่งในมะริดและเมืองตะนาวศรีสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานเมืองมะริด ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศไทย เสด็จพระราชดำเนินไปกรุงเนปิดอร์ ใช้เวลาบินประมาณ 2 ชั่วโมง ถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงเนปิดอร์ในเวลา 17 นาฬิกา มีนายตันจ่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเคมปินสกี้เนปิดอร์ ซึ่งรัฐบาลเมียนมาจัดถวายเป็นที่ประทับแรม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงเนปิดอร์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา